สบาย
สบายดี
สบายดี
ดี
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ซองลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคนวันนี้เฮากำมากันสามสาวเนาะทุกคนมีอีกสาวน้อยหนึ่งอยู่พุ่นเนาะวันนี้เฮากะซิมา มีกิจกรรมมาเว้ามาเฮ็ดอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาซิมาเฮ็ดคลิปเว้าไทยอีกหนึ่งคลิปเนาะทุกคนคือ หลังจากที่น้องลี่ลงคลิปเว้าไทยไปฮันละแม่นมีหลายๆคนเนาะขอกันเข้ามาอีกว่าให้น้องเรียนเฮ็ดคลิปเว้าไทยอีกคลิปหนึ่ง เนาะทุกคนแล้วมื้อนี้น้องลี่ก็เลย เอิญน้องๆมาลิ้นนำมากินทุเรียน นำน้องลี่แจ้งว่ามากินทุเรียนนำน้องลี่แล้วก็เว้าไทยไปเลยเนาะมาเบิ่งว่าน้องๆสิเว้าไทยเป็นบ่เนาะน้องลี่ก็บ่ฮู้เทื่อเนาะบ่บ่เคยฟังน้องน้องๆน้องป่าน้องอันนี้เว้าจักเทื่อเนาะ
แกง แกง
มาวันนี้เราก็สิเริ่มเว้าไทยกันแล้วเนาะทุกคน มาไหม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีเทื่อละคนดูสวัสดีเป็นภาษาไทยเป็นบ่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะเริ่มพูดภาษาไทยแล้วนะคะทุกคน เคยกินไหม แพนเค้ก
เคยค่ะ
เคยกินอยู่ที่ไหน กินอยู่ที่ไหนใหม่นะนี่กินอยู่ที่ไหน
กินอยู่เฮือนตูบ
กินอยู่เหือนตูบเคยกินอยู่ที่ไหน
กินอยู่หันเลยป้า
อ๋อ
มามา
น้องๆแต่ละคนเคยกินทุเรียนกันหมดแล้วนะคะทุกคนน้องลี่ก็เคยกินไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็จะมาลองกินอีกแล้วก็พูดไทยไปด้วยนะคะ
กิน กิน มากอัน อัน อัน คือทุเรียนอันนี้มันเป็นอัน
ไม่รู้จะไม่รู้เธอต้องพูดไทยนะ
ไว้แห่งโลด
พูดไทย ทำคลิปพูดไทยนะเนี่ย เราก็จะทำการปอกเลยนะคะ
ไปปอก
โอ้
โอ้
บอกหนาเคยเลยไหม
โอ้
อืม ชอบทุเรียนไหม ชอบทุเรียนไหม
ชอบค่ะ
ชอบไหม
ไม่ชอบเลย
ทำไมถึงไม่ชอบ
มันเหม็น
มันเหม็น <laughs> โอ้ทุกคน
โอ้ โอ้ อ่า อืมหอม
ลองชิมบ้าง ลองชิมดูสิ ยับออกเธอยับมานั่งนี่มานั่งนี่สิ
อืมอร่อยมาก
อร่อยจริงเหรอ
ได้
ใช่
กิน
ปันปันน้องกินเนี่ย ปันน้องมาอยู่กิน เอา คลิปนี้ก็จะแบบลาวปนไทยนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคำเราก็ไม่รู้ น้องปานดาวก็ไม่รู้นะคะ
น้องแพนเค้กเข้าไปรู้
ใช่ พี่แพนเค้กไม่ไม่ไม่เรียกน้องแพนเค้กนะ ต้องเรียกพี่แพนเค้ก เข้าใจไหมน้องปานดาว
ใช่
ตัวตัวนี้มันหอมอันตัวนี้มันหอมมากเลย
ไม่เหม็นแล้วเหรอ
อันตัวตัวเพิ่นซื้อมาจากไทยอะ เหม็นมาก ตัวเพิ่นใส่ตู้เย็นนะเหม็นเหม็น
ตัวนี้เราซื้ออยู่ที่ล้องชานนะคะทุกคนมาเออ ซื้อมาด้วยราคา หกสิบพันกีบนะคะเป็นเงินไทยก็จะประมาณ อ่า
โอ๊ะ
ไม่รู้นะคะ
โอ๊ะหกบาท
ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วย
หกบาทเย้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เราว่าจะเรียกน้องบอลมาด้วยนะคะเพราะว่าน้องบอลก็ชอบกินทุเรียนเหมือนกันนะคะแต่ว่าน้องบอลไม่อยู่เราก็เลยมามา กันสี่สาวนะคะทุกคนอย่าบังกล้องสิเธอ อีล่าอย่าบังกล้องมานี่มานี่ เออ
ข้าว อร่อยโอ
อุ้ย
อุ้ย
้ย โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันจะอร่อยมากเลย
ยังยังยัง
ข้าไม่ ข้าเคย
เราไม่เคยปอกทุเรียนนะคะ ปอกทุเรียนครั้งแรก
เคย เคยแต่ก็กินตัวมันกินกินทุเรียนเหม็นมากเลย
<laughs>
อันนี้หอมหอมไม่นุ่มเลยทุกคน
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
แหกยากเลย
ไม่เคย
ขันยากจะได้กินนะครับ
ผู้หญิงต้องพูดค่ะไม่ใช่ครับ อีล่ามานี่ดูอึบเออ
ข้าไม่ ข้าไม่เรื่องว่าคนไทยมาก
ก็จะยุ่งยุ่งนิดนึงนะคะเพราะว่าหลานก็รอกิน โอ้ยอะไรเนี่ย
แม่มัน
ไม่เคยปอกเลยนะเนี่ย
สวยมากนี่นะ
เธอพูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ไหม
ไหนไหน
ไม่ได้เลยข้าไม่ข้าพูดไทยไม่ได้
<laughs> ส่วนใหญ่เด็ก อยู่ประเทศลาวก็จะพูดไทยได้นิดหนึ่งนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนจะไม่ได้เรียนโดยตรงก็ สามารถพูดได้นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอ่าเพราะว่าดูเพราะว่าทำอะไรถึงพูดไทยได้
ว่ามันเขา เนี่ย
ทำทำไมถึงพูดไทยได้ ดูทีวี
มาอย่างแม่
เขาขาวเรา
ดูทีวีเหรอ อู้
โอ้
อ๋อ ก่อนจะได้ก่อนจะได้นี่
อื
เออ
ม อืม
โอ้ยหอมมากเลยอันนี้
ดมเบิ่งเลย หอมหอม
โอ้อร่อยมาก
ไม่ได้แสดงใช่ไหมเนี่ยไม่ได้แสดงใช่ไหม
แสดง
<laughs> คุณนะ ไม่รู้อะไรเลย ว้า แล้วก็จะทำการแกะออกจากนี่แล้วนะคะ
หลายมากเลย
ว้าอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเรียนก่อนเรียนสวยๆก่อน แกะออกหมดก่อนค่อยกิน
นี่ได้ได้พิงหนึ่งแล้ว
เราซื้อมาจาก ตลาดล้องชานนะคะ
ไม่มี
กรอบนอกนุ่มในนะคะตัวนี้จะไม่แบบไม่เหมือนคราวที่แล้วที่เราแกะไปสั่งมาจากเวียงจันทร์นะคะตัวนี้อ่าอยู่ตอนนี้อยู่ที่ล้องชานคือมีขายแล้วนะคะทุกคนเราก็เลยแบบแม่บางอยากอีกไงเราก็เลยซื้อมาให้แม่บางด้วยราคา หกสิบพันกีบ ไม่รู้ว่าเงินไทยเท่าไหร่นะ เราไม่เคยใช้เงินไทย
มันเป็นเงินลาว
อร่อ
อุ้ย
ย ค่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เธออย่าบังกล้องสิมายู ออกมาออกมา ออกมานั่งออกมานั่งนี่นั่งข้างๆพี่
ข้างข้างหนึ่งมีสองวิ่งไหม
อุ้ยไม่รู้ นี่นี่ค่ะทุกคน
ว้ายมันอะไรน้ำนี่ หมอยกระเตียก
อ่ะอ่ะบิดให้น้องมายูกินก่อนนะคะ เอา ไปไปหามิตู้ไปหาคุณยายไปหาคุณยาย ไปหายายบางบอกยายบางมากินทุเรียนนะ <laughs>
มันปาดซิ่งเลย
ไม่ได้ทุเรียนมันต้องปาดไปตามขั้นตอนไง
อัน เคยปอกอยู่ครับ หักย่านหนาวมันปักมือ
เคยปอกอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่เคยปอกอยู่ที่ ที่นั้น ที่นั้นเคยปอกลาปอกอยู่อันเวียงจันทน์
อ๋อ น้องแพนเค้กเคยปอกแล้ว
ปอกลาหนาวปักมือแล้วเลือดออกเราไปปอก
นี่ค่ะทุกคน
ดีดิ
ดู มันบาด
ได้สามดูมสี่ได้สามดูมแล้วนะคะมาดูกันนะคะว่าจะได้กี่อันน่าจะแบบสี่ดูมนะคะ เราไม่ได้พูดไทยเป็นนะคะทุกคน
พูดแต่ลาวเป็น
พูดเราที่เราพูดแล้วก็แค่แบบเคยได้ยินจาก ทีวีนะคะเราก็เลย นำเอาความรู้จากทีวีมาพูดนะคะทุกคนถ้าจะแบบให้พูดโดยตรงเป็นทางการเราก็พูดไม่ได้นะคะ ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน
อันนี้มันหลุด
ถ้าพูดแบบสำเนียงไม่ถูกหรือว่าอะไรเราก็ต้องขอโทษ ขออภัยด้วยนะคะทุกคนอู้อันนี้ก็ยังน้อยอยู่ ไม่เป็นกินตัวนั้นไม่เป็นกิน
ยังไม่สุก
นี่ค่ะทุกคน
อร่อย
อ๋อ
จับสิจับจับด้วยกันจับนี่จับจานอย่าไปทำรูปปก
มาก
โอเคพอ ลองซิมดูไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาให้ซิม อืมดมดมดูดมดู
หอมมาก
หอม
อันนี้หอมดูใส่ตู้เย็นนะไม่เหม็น
จริงเหรอ
พอแล้ว
มาเดี๋ยวฉันจะลองให้พวกเธอชิมดูนะ อืม ตัวนี้อร่อยค่ะทุกคน กรอบนอกนุ่มในของจริงค่ะ ชิมนะให้พี่แพนเค้กชิมไม่ไม่ไม่กัดนะอ่ะ ฉันบีให้ เอา เรียกคุณยายมาทานสิน้องป่าน เรียกคุณยายบาง คุณยายแบบนี้
คุณยาย
<laughs> มาทานทุเรียนสิแม่บาง
ไอ้อย่าง
ตัวนี้อร่อยนะมามา
อร่อยมากเลย
อร่อยมากยอด
อยู่ตู้เย็นนะ มันก็เหม็นเหม็น
อืม
มันเหม็นถ้าแช่เย็นก็ยิ่งอร่อยนะคะทุกคนอืมตัวนี้แซ่บ
อืม
อร่อย
อืมอร่อยมาก
มีหลายๆคนบอกมาว่าให้เอา ให้เอาแกนทุเรียนไปเพาะพันธุ์ปลูกก็ก็คืออยู่ที่ล้องชานมีคนไปเพาะพันธุ์แล้วก็ปลูกเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะทุกคน
แล้วก็
แต่ว่ามันใหญ่ได้นะคะต้นมันใหญ่พอประมาณนะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่เป็นหมากนะคะมันไม่เป็นหมากนะคะก็คืออากาศอยู่ล้องชานก็จะแบบ
ฮ้อนๆนิดนึง
มันไม่ค่อย ทุเรียนไม่ค่อยจับนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทุเรียนไม่ค่อย ไม่เป็นหมาก ว่าอย่างนั้นนะ
อากาศร้อนเลย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าทุเรียนชอบอากาศแบบไหนนะคะถ้าใครรู้ก็
อ่า
ช่วย
ไม่ดีเลย
คอมเมนต์บอกความรู้กันด้วยนะคะ
อืม
อืม อร่อย
อืมหอมมาก
อร่อย
ตอนนี้ชอบแล้วใช่ไหม
ชอบแล้ว
เมื่อเมื่อตะกี้น้องแพนเค้กบอกว่าไม่กินทุเรียนนะคะ เหม็น แต่ตอนนี้หอมแล้วใช่ไหม
หอมแล้ว
อะไรเนี่ย
อ่านใส่ตู้เย็นนะอันแม่นเหม็น ระบุมักปันเดอละ แม่บอกพาไปใส่ตู้เย็นมันมันจังดี ดีปัน
ไทยปนลาวใช่ไหมเนี่ย
ใส่แล้ว
อืม กรอบนอกนุ่มในของจริงนะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
อื
อ๋อ
ม
อื
อื
ม
ม
อร่อยไหม
อร่อยสิ เดี๋ยวจะเอาไปลองให้ คุณแม่ชิมนะคะ ทุเรียนตัวนี้ซื้อมาราคาหกสิบพันกีบ ได้สี่ดูมใช่ไหม เราได้สี่ดูมไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่บาง กับคุณพ่อชิมดูนะคะ มาดูปฏิกิริยากันว่าแม่บางจะชอบหรือว่าจะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็แม่บางจะพูดไทยได้ไหมนั่น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะทุกคน ไป นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเอามาให้คุณแม่ลองชิมดูนะคะ ว่าอร่อยไหม เอาคุณแม่
คุณย่า ไปตีนี่
คุณยาย
มา
อืม
ปกติแม่บางชอบทานทุเรียนไหม
ชอบ
พูดไทยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ <laughs> อืม แซ่บอร่อยมาก
อร่อยกว่าตัวที่แล้วใช่ไหม
แม่นแล้ว
หรือว่าตัวที่แล้วอร่อยกว่า
ตัวนี้อร่อยมาก
ตัวนี้กรอบนอกนุ่มในของจริงนะคะทุกคน ใช่ไหม
อืม นั่นแหละตัวนี้แซ่บหลายตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
บนหลัง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องปานดาวชอบทุเรียนไหม
ชอบค่ะ
อยากกินอีกไหม
อยากค่ะ
<laughs> เอาเงินมา <laughs> เป็นยังไงคุณแม่
แซ่บ
เสียบค่ะ
อร่อย
ลองพูดไทยดู
อร่อยมาก <laughs> อร่อยจริงๆ
<laughs> สำเนียงอาจจะไม่ได้นะคะทุกคน
เมื่อมันจะนี้ อะไรกันเนี่ย
อยากกินอีกไหม
อยากค่ะ
แม่บางแบ่งหลานด้วย
<laughs> นี่แหละลูก เลยอะ
เป็นยังไง
อืม
ตอนนี้น้องปานดาวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่จะกลับพูดอะไรน้องปานดาวลองพูดอะไรด้วย
พูดเมื่อก่อนนะ
พูดเมื่อก่อนนะ ฝากทุกคนทำอะไร
กดไลค์กดแชร์
ให้ใคร
ให้ แฮร์รี่
<laughs> ตอนนี้แม่บางก็กำลังกินทุเรียนกับหลานอยู่นะคะ คือเรากินหมดไปสองดูมเลยนะทุกนะคะทุกคน คือมันก็ไม่ได้หน่วยใหญ่ขนาดไหนนะคะ คือหน่วยละกิโลนะคะทุกคน อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
อันนี้มันก็เปื้อนเลย
มันเล็กๆนะคะทุกคน
เข้าตู้เย็นไว้แดะ
ถ้ามีเงินก็จะซื้อมาให้คุณแม่กินอีกนะคะทุกคน
อีกไม่หนึ่ง
มา อยากซีมอีกน้อยหนึ่งเหรอ
ได้
อยากซีมอีกน้อยหนึ่ง
เออได้ค่ะ
น้องอยากซีมอีกน้อยหนึ่งเหรอ
ปานในเมือไหม
ได้
ได้อะไร ถามว่าอยากซีมอีกไหม
เมือไหม
อยากซีมอีกไหม
เมื่อค่ะ
อ๋อ น้องปานจะเมื่อแล้วไป
กินไม่เดียวหนึ่งนะ
เมือกันนะ
อยากซิมอีกเหรอ
เออ
มามาเดี๋ยวซันเอาให้ เอากัดเลย กัดเลย กัดเลย โอ
อื้
เออมาแม่ป้อนข้าวมา
ม
เป็นไง
ได้เมื่อ อร่อยมากได้เมื่อ
โอเค เดี๋ยวน้องปานก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ทุกคน อยู่ลองซานก็คือมืดแล้วนะคะ
ได้
ตอนนี้ก็จะให้น้องปานกลับไปบ้านไปหาคุณแม่แล้วนะคะ โอเค bye bye ค่ะ น้องแพนเค้ก น้องปาน โอเค ไป
ไป
ดิฉันก็จะกินทุเรียนต่อนะคะ
กลับบ้าน
อืม อร่อย อืม ตัวนี้คือ อร่อยมากค่ะทุกคน คือต่างจากโลละ เจ็ดสิบห้าพันกีบลาว ตัวที่แล้วที่เราซื้อมาเลยนะนะคะทุกคน ตัวนี้คือกรอบนอกนุ่มในของจริงนะคะ แล้วก็คือ ราคาก็เพียงแค่ หกสิบพันกีบ หกสิบพันกีบเงินไทยเท่าไหร่คุณแม่ คุณแม่ก็อายุ อืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงนะเนี่ย อืม เหลือแค่ดุมเดียวนะคะทุกคน ก็คือ หลังจากที่เรากินทุเรียนมาได้ครั้งที่หนึ่งก็คือตอนกินไป ครั้งแรกนะคะทุกคน กินครั้งแรกก็คือเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่พอมากินตัวนี้ทุกคน โอ้โหบอกเลยว่า ติดใจค่ะ แล้วก็ กินเยอะไม่ได้นะคะทุกคน ทุเรียนนี้ขอบอกเลยว่ากินเยอะไม่ได้นะคะ ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องลีก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามี อ่าข้ออ่าข้อตกบกพร่องตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้านะคะทุกคน หรือว่าสำเนียงไม่เพราะ หรือว่าสำเนียงออกสำเนียงไม่ถูกก็น้องลีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เรียนมาโดยตรงไง เราก็แบบ เรียนแค่ อ่าผ่านการฟังเพลง การดูทีวี หรือว่าการดูอะไรต่างๆของประเทศไทยนะคะทุกคน แล้วก็เลยทำให้เราพูดไทยได้นิดนึงนะคะ แบบก็ไม่ได้เก่ง ถ้าจะให้เราเราพูดเป็นแบบทางการอะไร เราก็ไม่สามารถพูดได้นะคะทุกคน ก็คือ ถ้าจะมีแบบ คน อีกจำนวนหนึ่งนะคะที่ชอบพูดว่าไม่ให้อ่าเป็นคนลาวแล้วทำไมถึงพูดภาษาไทยนะคะ อันนี้น้องน้องลีก็ต้องขอบอกตรงนี้เลยนะคะทุกคนก็แบบ <coughs> ก็คือภาษานะคะมันก็เป็นแบบ การที่เราสามารถเรามีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะทุกคนก็คือตัวตรงนี้ก็น้องลีก็มองว่ามันไม่ค่อยมันไม่ผิดนะคะเราคือมันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ก็คือถ้าคนไหนไม่ชอบหรือว่าพูดผิดสำเนียงไม่ถูกอะไรน้องลีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คือ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ เราก็ไม่ได้เรียนมาเรียนมาโดยตรงนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย